สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิทยาจุทันกำลังอยู่ชั้นศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนมหาชนะชัย อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ผู้อำนวยการโรงเรียนนายธรนรธิธาคุณครูผู้ฝึกซ้อม นางนภัสผ่านทอง วันนี้จะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่องกระต่ายน้อยยอดกตัญญูเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลสลับไปด้วยเทือกเขาอันยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตา ท่ามกลางหมู่ดอกไม้ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวย ยังมีกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง อาศัยอยู่กับแม่ที่แก่ชรา ต๊อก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 ฉันชื่อกระต่ายน้อย วันนี้ฉันจะไปเก็บผักและผลไม้ข้างหน้านู่น ในมือของฉันถือกระเช้า เอาล่ะ พร้อมจะออกเดินทางหรือยัง ฉันมุ่งสู่ป่าใหญ่ในพงไพรไกลสุดตา มองเห็นนกบนฟ้า ในทารามีปลาปู เก้งกวางกำลังเดิน มองแล้วเพลินได้ความรู้ มาสิ เชิญมาดู พวกเราอยู่ในพงไพร ต๊อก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 โอ้โห ในป่าแห่งนี้ช่างมีผลไม้มากมายเหลือเกิน เอ๊ะ ส้มหนึ่งผล เก็บใส่กระเช้าดีกว่า เอ๊ะ ตรงนั้นมีดอกทานตะวัน เก็บไปฝากแม่ดีกว่า เอ๊ะ นั่นแครอท เก็บไปฝากแม่ดีกว่า โอ้โห ตรงนั้นมีบึงใหญ่ แวะกินน้ำดีกว่า ได้เก็บผักบุ้งด้วย ในขณะเดียวกันเจ้ากระต่ายน้อยก็หันไปมองรอบๆ แล้วตกใจเมื่อเห็นพญาเอี่ยวบินผ่านมาทางนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าคือพญาเอี่ยว วันนี้ข้ายังไม่ได้อาหารกินเลย ข้าหิวจนไส้จะขาดอยู่แล้วเนี่ย ว่าแต่อะไรนั่นถึงนั้นนะ นั่นคือเจ้ากระต่ายน้อยนี่นะ ลาปากฉันสิ เจ้าจงกลายเป็นอาหารอันโอชะของข้า ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้ากระต่ายน้อยก็หันไปมองรอบๆ แล้วตกใจเมื่อเห็นพญาเอี่ยวบินผ่านมาทางนี้พอดี ว่าแล้วพญาเอี่ยวก็โฉบเอาเจ้ากระต่ายน้อยบินไปจนถึงต้นไทร ท่านพญาเอี่ยว โปรดไว้ชีวิตข้าเถิดอย่าทำร้ายข้าเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าจะมาขอร้องข้ายังไง ข้าก็ไม่ไว้ชีวิตเจ้าหรอก ไม่ข้าฉีกเนื้อ ฉีกหนังของเจ้ากินซะดีๆ ท่านพญาเอี่ยว ท่านจะกินข้าก็ได้ แต่ข้าขอนำกระเช้านี้ไปให้แม่ของข้าก่อน เพราะแม่ของข้าแก่ชรามาก ว ไม่สามารถหาอาหารเองได้ ได้โปรดเถอะ แล้วข้าจะกลับมาให้ท่านกินเป็นอาหาร ข้าขอสัญญา ฮ่าฮ่าฮ่างั้นข้าจะพาเจ้าไปเอง รีบขึ้นบนหลังข้าสิ เจ้ากระต่ายน้อยแสนดีใจ รีบขึ้นไปบนหลังของพญาเอียว พญาเอียวก็โผบินสู่ท้องฟ้า มุ่งหน้าสู่บ้านเจ้ากระต่ายน้อยทันที เอาล่ะ เอาล่ะ ลงจากหลังข้าได้แล้ว ไหนล่ะ แม่ของเจ้า แม่จ๋า ลูกกลับมาแล้ว กลับมาแล้วเหรอลูก อ้าว แล้วเจ้าชวนใครมาด้วย แล้วเจ้าร้องไห้กันทำไม แม่จ๋า ลูกคิดถึงแม่ นี่คือกระเช้าผลไม้ ต่อจากนี้ลูกคงไม่มีโอกาสได้กลับมาดูแลแม่แล้ว เพราะลูกต้องกลายเป็นอาหารของพญาเอี่ยว ฮะ อะไรนะ ไม่ แม่ไม่ให้เจ้าไป ไม่นะ ไม่ เอาละเอาละข้าไม่กินเจ้าแล้ว เจ้ากระต่ายน้อย ข้าเห็นแก่ความกตัญญูของเจ้า ข้าไม่กินเจ้าแล้ว เจ้ากระต่ายน้อย เจ้าเป็นอิสระแล้ว ข้าขอตัวก่อนนะ แม่จ๋า ลูกได้กลับมาดูแลแม่แล้ว และเจ้ากระต่ายน้อยก็โผกอดแม่ด้วยความรักและความกตัญญู นิทานหลังจากนั้นเป็นต้นมากระต่ายทั้งสองจึงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี เมื่อมีภัยใดๆ ก็ไม่สามารถทำภัยต่อคนนั้นได้ ขอขอบคุณค่ะ